ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พอใจดีสุผู้สุคนครับผม เมื่อวานนี้พอใจดีก็บ่ได้ ไปติดตามหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับก็ติดภารกิจครับผม เมื่อวานก็บ่ได้ไปลงคลิปให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ เมื่อวานแต่ก็ไปพ้อ พระ ป่าผู้น้อยครับผม เพิ่นให้แนวทางมาฝากพี่ตอนน้องอยู่ หางเดียวชุดเดียวพี่น้อง ได้ไปพ้อเพิ่น ก็เลยถามเพิ่น โอ้มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องบ่น้อ ท่านครูบาอาจารย์เด้เพิ่นก็ว่าเออ ก็มีอยู่ ก็พอได้ฝากได้หยังไปอยู่ดอกว่าซั่น เลยสิได้เอานำผ้ามา ฝากพี่ตอนน้อง งวดปีใหม่ ปีใหม่ไทยสงกรานต์พี่น้อง ให้มันโศกมันหมาน ให้มันได้มาบ้านมาซองมายามพ่อยามแม่ยามพี่ยามน้องเนาะ พี่น้องเฮา คนเฮาคนไทยอีสานบ้านเฮา เอ่อ มันแห้งแล้งเศรษฐกิจก็บ่ดีเนาะพี่น้องก็เลยต้องจำเป็นต้องออกบ้านออกซอง ไปหาเงินหาคำ เพื่อความปากท้องอยู่รอดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พอใจดีก็พยายามหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง เลขของ วัดผู้น้อยหรือว่า หลวงตาน้อยครับผม หลวงตาน้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องเป็นของขวัญปีใหม่ไทยเฮา เดี๋ยว พอใจดี สิได้เขียนรายละเอียด นะครับนะ เขียนรายละเอียดชุดนี้เพิ่นบอกว่า ถ้าถูก ถ้าเข้าแล้ว ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ที่ไปทำลงทาน เออผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวผมสิทำลงทานเออเพิ่นว่าให้ไปทำลงทานเออผมบ่ได้ยาก ผมสิจัดการไปทำลงทาน เพิ่นว่าไปทำลงทานซะเด้อว่าซั่นว่ามันได้กินได้ทานว่าซั่น อ่า ให้ เอฟ ซี เอ่อได้กินได้ทานนำกันเนาะ เข้าบ่เข้า บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันเป็นแนวทาง เพิ่นว่าคันถูกแล้วก็พากันไปเฮ็ดโรงทานเด้อ ให้ทานไปทานไปว่าซั่นเพิ่นว่า ทานไปเฮาก็ได้กินได้ทานนำ ทานไปทานไป เฮาทานให้เขาเขาก็สิทานเฮาคือกันว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ให้เฮามีจิตใจฮู้จักกินฮู้จักทาน เอ่อท่านหลายก็ได้หลายท่านน้อยก็ได้น้อยเฮาก็เฮ็ดโรงทานตามที่เหมาะสมเพิ่นว่า เอ่อบ่จำเป็นต้องเฮ็ดวัดนั่นวัดนี้ดอกวัดใดก็ได้ที่เฮาสิไปใกล้ไกลหรืออะไรก็สร้างแล้วแต่เฮาสินั่นว่าซั่น เอา แล้ววันนี้พ่อใจดีก็สิเขียนแนวทางฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นให้มาให้พี่น้องอ่า แคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวพ่อใจดี อ่าสิพิจารณาให้น้องพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเอานี่เด้อกำลัง งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาสักครู่เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันพี่น้อง เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม นี่เนาะครับ หลวงตาน้อยเนาะครับเนาะ เอา นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม ของหลวงตาน้อยเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นครับผม เลขหลวงตาน้อย หลวงตาน้อยให้ชุดร่วมทำบุญว่าสันพี่น้อง ร่วมทำบุญ งวด หนึ่งเมษาสองห้าหกหกพี่น้อง หนึ่งเมษาสองห้าหกหกพี่น้อง นี่ครับ บน นะพี่น้องนะบนเนาะ บนเพิ่นก็ให้มา ห้า แปดสองพี่น้อง เลขล่างพี่น้องห้าแปดสองพี่น้อง อย่าลืมด้วยพี่น้องตัดไปตัดมาเด้อ ห้าแปดสองนี่พี่น้อง ให้พี่น้องตัด มันสิ ห้าแปดแปดห้า แปดสองสองแปด หรือว่าห้าสองสองห้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่แล้วแต่พี่น้องสิมักบ่มักเนาะแล้วแต่พี่น้องสิเห็นสมควรพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นให้ห้าแปดสองพี่น้องแต่พี่น้องก็เบิ่งดีๆเด้อห้าแปดสองเอ่อห้าแปดแปดห้าก็ได้ เอ่อแปดสองสองแปดก็ได้พี่น้องแล้วก็ ห้าสองสองห้าก็ได้พี่น้อง อันนี้เฉพาะบนเนาะครับเนาะอันนี้เฉพาะเพิ่นให้บนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาตัดเอา คันบ่ตัดก็ใส่ตรงๆหางเดียวแขนๆเลยพี่น้องวัดใจกันโลดถ้าเพิ่นแน่เพิ่นก็ ว้าย มันก็สินั่นอยู่ดิผมว่าฟังเพิ่นเว้าเนี่ย แต่เพิ่นก็บ่ให้ออกสื่อ เพิ่นบ่ให้ออกหยังเนาะเพิ่นเพิ่นก็ว่าบ่ละเอาอัน แนวทางฝากพี่ต้นน้องไปก็เขียนให้ซื่อๆบ่ให้ออกสื่อออกเสียงละว่าซั่น เพิ่นว่า เออคันแนวทางเฮาเข้าเออคอยร่วมทำบุญลงทาน เออ ลงทานเพิ่นก็บ่ได้ว่าไปทำไสเพิ่นก็บอกว่า เออให้ทางช่องไปทำแล้วก็คอย บอก เอฟ ซี เอาว่าซั่นว่า เพิ่นว่าจังซั่นอ่าก็บ่เป็นหยังก็ที่ได้ทำตามเพิ่นนั่นล่ะให้ เอฟ ซี มีส่วนร่วมนำเพิ่นว่า ให้ เอฟ ซี มีส่วนร่วมนำ การทำบุญ เอ่อการให้ทาน คือว่าให้ทานเป็นบุญใหญ่บุญบุญใหญ่หลวงว่าซั่น ทานให้ผู้อื่นผู้อื่นก็ได้รับบุญนั่นสิสะท้อนย้อนมาหาเฮาเพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้อง ทาง พ่อใจดีก็เลยว่าได้ครับผม เอา บัดนี้พี่น้องเลขล่างพี่น้อง เลขล่างก็หางเดียวแขนแขนพี่น้อง เลขล่างเฮาก็หางเดียวแขนแขนเด้ เลขล่างเฮาพี่น้อง หนึ่งเจ็ดพี่น้องแน่เอาพี่น้องมากบ่ งามเด้พี่น้อง อยู่ในล็อกในสูตร ในเลขคำนวณก็มีอยู่เด้ หนึ่งเจ็ดนี่ก็ได้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเท่านี้พี่น้อง บ่ได้คลิปจากคลิปมื้อวานไปทำธุรกิจส่วนตัว พี่น้องบ่ได้คลิปเลยมีมือนี้มื้อวานนี้มาก็เลยบ่ได้เอาอิหยังไปพร้อมก็เลยให้ หลวงตาน้อยเพิ่นเขียนให้ นะครับ ให้หลวงตาน้อยเพิ่นเขียนให้พี่น้อง เพิ่นก็เขียนให้ ซ้ำนี่แหละพี่น้องไปฝากพี่ต้นน้อง วันปีใหม่ไทยเฮาเพิ่นว่า เพิ่นก็ฝากบอกนำให้พี่ให้น้อง เอ่อปีใหม่ไทยให้เดินทางปลอดภัย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ว่าซั่น ให้ด้วยเงินด้วยคำกลับมาบ้านมาซองหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง มาร่วมทำบุญสงน้ำ พระสงฆ์องค์เจ้า หรือว่าสงน้ำพ่อแม่ญาติโกโหติกาญาติผู้ใหญ่ครับผม เอาพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พ่อใจดี นี่เด้อครับเด้อ พอจะเป็นแรงใจ พอจะมีกำลังใจ ไปสรรหาแนวทางดีๆ มาฝากพี่ตอนน้อง พ่อใจดี ช่องพ่อใจดี อยากเห็นพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดี มีความสุข สู่ผู้สู่คน พ่อใจดี สิไปหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องให้ได้มากที่สุดครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็มีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเท่านี้แหละครับ ค่อยติดตามคลิปต่อไปได้พี่น้องเด้อ ค่อยติดตาม ต่อไปคลิปต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปพุ่นละ ออกไปหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้อง ให้ได้ครับผม สิ่งที่มันดี สิ่งที่มันถูกต้อง ค่อยนำมาเสนอพี่น้อง ก็จะดีที่ทำให้ดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ